ถ้าเราอยากได้ยอดขายได้กำไร เราต้องรู้ที่มาที่ไปว่าไอ้การที่เราจะเพิ่มยอดขาย เพิ่มรายได้มันมาจากแหล่งไหนบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เราดูนะเป้าหมายของเขาคือกำไรขั้นต้น ใช่ไหมฮะกำไรขั้นต้นคืออะไรครับ ขายของได้เท่าไหร่ยังไม่ต้องหักค่าใช้จ่ายหักต้นทุนอะไรทั้งหมดอ่ะเราดูตรงนี้เลยนะครับ รายได้ค่าใช้จ่ายต้นทุน อันนี้เราเรียกมันว่าความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลกำไรขั้นต้นมาจากแหล่งแรกคือรายได้ รายได้มาจากอะไรฮะ1มาจากยอดขาย 2 มาจากค่าเช่าที่ดิน 3 มาจากการปล่อยเงินกู้ 4 มาจากค่าดอกเบี้ยที่เราเก็บ หมายความว่าในแต่ละแหล่งเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าในแต่ละ ตัวชี้วัดมันมีเหตุและผล มันมีที่มาที่ไป มันมีแหล่งที่มันมา ไม่ใช่เกิดมาลอยๆ เพราะฉะนั้นการกำหนดเป้าหมายอันที่หนึ่งเลยต้องมีความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลนะแพนเนาะเอาล่ะตัวที่2ฮะการกำหนดเป้าหมายที่ดีก็คือ มันต้องมี การลดข้ออ้างระหว่างหน่วยงาน ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเธอเรื่องนี้นะ ฉันรับผิดชอบเฉพาะเรื่องนี้นะ เรื่องนี้คือเรื่องของเธอนะ หน้าที่ฉันเป็นแบบนี้นะ อย่างนี้ผมขอเรียกมันว่าระบบข้ออ้างนะฮะพี่นวลนะครับ คราวนี้ตัวการกำหนดเป้าหมายที่ดีเนี่ย เราจะต้องมีการเชื่อมโยง เช่น ผมแอบชอบพี่โยทศกับพี่นวลนะ เราบอกว่าเรามีเป้าหมายคือเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้า ไปดูซิว่ามีหน่วยงานไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับความพึงพอใจลูกค้า หน่วยงานแรกคือหน่วยงานขาย หน่วยงานที่2คือหน่วยงานบริการ แล้วก็หน่วยงานที่3คือหน่วยงานด้านบริการ ถูกไหมฮะ ด้าน maintenance นะครับ หรือด้าน operation คราวนี้เราลองไปดูว่าการที่จะทำให้เป้าหมายคือเรื่องของความพึงพอใจลูกค้า success ได้เนี่ย หน่วยงานไหนที่ไปเกี่ยวข้องกับ activity หรือกิจกรรมไหนบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เซลล์เนี่ยเขาอะจะต้องคุยกับลูกค้าให้เคลียร์ให้ชัดเจนถึง อัตราการบริการวิธีการบริการเอกสารต่างๆ ส่วนบริการหลังการขายของพี่นวลเซลล์ขายของได้ละ เขาจะต้องมีพฤติกรรมการบริการที่คุยกับลูกค้าเพราะๆนะครับ ส่วนเรื่องของ maintenance เนี่ยถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น การเข้าบริการหลังการขาย เช่นการซ่อม การเปลี่ยน เขาจะต้องมีวิธีการที่มัน real time แสดงว่าอะไรครับ ใน1 KR มันจะต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในบทบาทของตัวเอง ซึ่งเขาต้องไปทำเรื่องนี้แหละฮะ ที่มันจะช่วยทำให้ KR ขององค์กร success อันนี้เราเรียกมันว่าเราต้องมีการ ทลายข้ออ้าง งานชั้นงานเธอ แต่ทุกคนต้องร่วมมือกันนะครับอันต่อไปฮะทุกคนครับ อันนี้มันมีตัวอย่างอันหนึ่งสมมุติว่า
OKR ของบริษัท แล้วผมใช้โมเดล Balanced Scorecard ใส่เข้าไปนะพี่นวลเนาะ Balanced Scorecard เขาแบ่งเป้าหมายออกเป็น 4 มิติใหญ่ ๆ ด้วยกัน เพื่อเช็คได้ว่าเราไม่ได้เน้นไปที่ด้านใดด้านหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น เราเน้นด้านการบริการ แต่มันอาจจะทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นด้วย เพราะทุกการบริการมีต้นทุน ถูกไหมฮะพี่เติ้ลเขาก็เลยบอกว่าการที่เราจะตั้งเป้าหมายที่ดีเนี่ยเราต้อง balance ให้มันเหมาะสมทั้งในแง่ของการภายใน ทั้งในแง่ของการจัดการ ทั้งในแง่ของการค่าตอบแทน คราวนี้สมมติว่ามาดูตัวอย่างอันนี้ฮะ ด้านการเงินเนี่ยเรามีเป้าหมายก็คือเรื่องของรายได้
KR ที่ 1 พี่ทศคือ profit KR ที่ 2 คือ revenue KR ที่ 3 คือหาลูกค้าใหม่ KR ที่ 4 คือความพึงพอใจลูกค้า KR ที่ 5 คือ delivery process หรือกระบวนการในการบริการการขนส่ง KR ที่ 6 คืออะไรฮะกระบวนการในการผลิต แล้วก็ KR ที่ 7 คือทักษะของพนักงานนะครับ แล้วก็ KR ที่ 8 เนี่ยคือเรื่องของบรรยากาศในการทำงานความผูกพันของพนักงานอัตรา turnover พี่แพทครับไอ้ KR ตรงเนี้ยไอ้คือช่องกลางเนี่ยเราจำแนกตามมิติต่างๆเนาะคราวนี้เขาก็จะไปดูเลยว่าสำหรับการวัด ตัว KR ของแต่ละตัวเนี่ยนะครับ แต่ละอันเนี่ยวัดจากอะไรบ้าง จุดที่เราต้องทำให้ได้ก็คือทุกตัววัดมันต้องเป็นตัวเลข มันต้องวัดได้พี่เติ้ลครับ แล้วเราก็มา weight น้ำหนักในแต่ละตัวว่าหน่วยงานไหนรับผิดชอบเรื่องอะไรบ้าง อันนี้เป็นตัว corporate KPI ของตัวเองนะครับ หลังจากนั้นฮะเราก็มากำหนดตัว rating scale